สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ กับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งใหม่และเก่า ยังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องนะครับ ดีๆมาแบ่งปันทุกๆวันจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ สนใจพระเครื่องให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์สอบถามมาได้เลยนะครับผม 0817941656 นะครับ หรือจะโทรสอบถามได้เหมือนเช่นเคยนะครับพระเครื่องทุกองค์จัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆวันนี้ก็จะบอกราคาเป็นบางองค์นะครับ บางองค์ก็ไม่ได้บอกต้องขอกราบอภัยจริงๆนะครับพี่ๆเพราะว่าคนที่เหมาพระมาให้ผมแล้วผมก็ไปเช่ามาอย่างเงี้ยเขาก็ติดตาม YouTube บางอย่างเราเหมามา บางอย่างเราก็ต้องแบบว่ากักกักราคาไว้มั่งนะครับพี่ๆเพื่อแบบว่าการดำรงชีวิตนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ บางอย่างบอกได้ก็บอก บางอย่างไม่บอกได้ก็รบกวนหลังไมค์หน่อยนะครับพี่ๆโทรสอบถามได้เลยนะครับพี่ๆหรือว่าจะไลน์ก็ได้นะครับผม ยังไงก็ฝากทักทายกันนะครับพี่ๆคอมเมนต์มารับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมไม่เช่าก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ๆมารับชมเป็นกำลังใจแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆเราเริ่มชมองค์แรกของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ องค์แรกวันนี้นะครับพี่ๆจะเป็นพระกิ่ง รักษากรมการรักษาดินแดนนะครับ หรือกิ่งรอดอนะพี่ๆนี่เจ้าคุณนออธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับผมนี่องค์นี้คือว่าสภาพนี่สวยเดิมๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ยินดีแบ่งปันได้นะครับผมนี่สวยดูง่ายบ้านๆเลยนะพี่ๆนี่และที่สำคัญนะครับกระไหล่ยังอยู่เดิมๆนะครับ มีโค้ดตอกใต้ก้นอย่างนี้นะครับผมนี่อันนี้ขอ 1,200 บาทนะพี่ๆนี่สวยเดิมๆเลยนะพี่ๆนี่อันนี้ดูง่ายชัดเจนนะครับ ผิวพรรณวันนะแบบ ถือว่าเป็นพระเครื่องที่น่าเก็บแล้วก็ ลงทุนได้นะพี่ๆเพราะว่าไปใช้พุทธคุณก็ดีอะไรก็ดีนะครับผมนี่และที่สำคัญองค์นี้แท้ดูง่ายแบบบ้านๆนะครับนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมยินดีแบ่งปันกันไปนะครับพี่ๆพระสวยๆจมูกหล่อๆเลยนะครับผมองค์ต่อไปนะครับเป็นหลวงพ่อผาดนะครับ วัดดงตาลหลวงพ่อปานฝากกุปลุกเสกไว้นะพี่ๆนี่องค์นี้เป็นทรงเสือมหาอำนาจองค์นี้เป็นพระกุเก่านะครับพระกุเก่าก็คือแจกก่อนไม่ได้ฝังลงกุนะพี่ๆนี่พระสวยหนานะครับผมนี่ด้านหลังเขาก็จะเป็นกระเทาะตรงนี้มันไม่เหมือนกระเทาะนะพี่เป็นเหมือนรอยแหว่งในกุนะครับผมนี่ผงอุดก็เดิมๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางนะครับผงอุดเต็มนะพี่ๆมีชาติแดงปูนแดงนะครับผมนี่ ท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับ พระฟอร์มสวยเสือชัดนะพี่ๆนี่ทรงเสือมหาอำนาจ องค์นี้เนื้อจัดจ้านจริงๆนะพี่ๆถือว่าเป็น น่าเก็บจริงๆครับองค์นี้น่าเก็บจริงๆนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางก่อนก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมอันนี้ก็เอา 3,000 นะครับผมเห็นเขาขายกันแพงมากเลยนะครับแต่ว่าวัดเนี่ยอยู่แถวใกล้ๆบ้านผมเองนะครับประวัติชัดเจนนะครับผมเล่นมาตั้งแต่องค์ยังไม่แพงนะพี่ตามบ้านเนี่ยเจอบ่อยแต่เดี๋ยวนี้หายากนะครับเพราะว่าพระเขาเล่นเป็นตลาดสากลไปแล้วนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนเป็นรูปถ่ายหลังตะกรุดนะพี่ๆนี่อันนี้สวยดูง่ายเดิมๆจีวรส้มหายากอันนี้บานละ 1,000 นะพี่ๆนี่สวยเดิมๆนะครับมีมาแบ่งปันถึง2บานนะพี่ๆนี่สวยเดิมทั้งคู่นะครับเริ่มเดิมจากวัดนะพี่ๆนี่หายากนะครับหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนท่านเป็นเกจิของจังหวัดลพบุรีที่โด่งดังมากๆเบอร์ต้นๆเลยนะครับคู่กับหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์กงธนูนะครับอันนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยอันนี้หายากเป็นยันเกาะเพชรนะครับเป็นเหรียญดาวโรงยานะพี่ๆนี่สวยเดิมๆเข็มกัดหายากนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับผมนี่เดิมจริงอะไรจริงนะพี่ๆอันนี้เอา 900นะครับผมนี่แล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่อพิงค์หลวงพ่อพิงค์เอา400พอนะพี่ๆผิวหิ้งดูง่ายๆนะครับรุ่นไทยรักไทยนะครับถือว่าเป็นรุ่นที่นิยมแล้วก็ทันหลวงพ่อพิงค์มีประสบการณ์นะพี่ๆนี่อันนี้เดิมจริงนะพี่ๆดูผิวพรรณวันนะคือแบบหิ้งๆบ้านๆเลยนะครับผมมีโค้ดตอกตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับหลวงพ่อพิงค์อันนี้ราคาเบาๆเลยนะพี่เหรียญไม่ได้ใช้นะพี่แต่ว่า เหรียญคือเขาเก็บอยู่ตามกระป๋องนะครับพี่ๆนี่ไทยรักไทยนะครับองค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อดินคันธราช249ขวานะครับแม่ชีบุญเรือนนะพี่ๆอันนี้ก็มีลงหนังสือชัดเจนนะพี่ๆนี่สวยเดิมๆนะครับเอาองค์ละ600พอนะพี่ๆสวยมีหน้ามีตานะครับผมนี่ท่านใดหาอยู่เนื้อดินแบบดูง่ายๆบ้านๆเลยนะครับผมก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับมีมาแบ่งปันถึง2องค์นะครับถ้าเอาคู่ก็ลดเหลือองค์ละ500พอนะพี่ๆโหองค์นี้หน้าเด้งมากเลยนะพี่ใบหน้าสวยพระพักงามมากเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางนะครับสอบถามกันเข้ามานะครับพระแม่ชีบุญเรือนนะครับเป็นสมเด็จพระน่าจะเป็นพระคันธราชนะพี่ๆนี่องค์ต่อไปนะครับหลวงพ่อเพี้ยนเอาแค่300พอนะครับนี่พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จหลวงพ่อเพี้ยนปี48นะครับวัดเกินกฐินนี่องค์นี้สวยมากๆเลยนะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆเลยสวยแชมป์เลยครับไตรมาส48นะครับผมนี่ผิวพรรณคือแบบส้มแป๊ดเลยนะครับศิลปะงดงามนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมแล้วก็ได้หลวงพ่อจวนนะพี่ๆพระสังฆจายมหาลาภแนะนำเลยน่าเก็บมากๆกระไหลทองนะครับจะมีหนังสือนูนกับจมองค์นี้นะครับนี่หนังสือจมหนังสือนูนนะครับพี่ๆวันนี้นะครับพี่ๆเราก็มาศึกษากันนะครับศึกษาแนวทางพระเครื่องนะครับที่น่าสะสมนะพี่ๆไม่เช่าก็มาศึกษาด้วยกันนะพี่ๆนี่สภาพสวยปิ๊งเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับและอันนี้ก็เล่นสากลนะพี่ๆแล้วก็ที่สำคัญแท้แบบบ้านๆมาพร้อมกล่องเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับอันนี้ก็เอาองค์ละ 1,000 นะพี่ๆอันนี้หายากนะพี่ๆนี่สังฆจายมหาลาภหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับผมนี่อันนี้น่าเก็บอันนี้ก็เป็นพระดีอนาคตนะครับน่าลงทุนน่าสะสมมากๆนะครับพี่ๆที่สำคัญคือแบบบ้านๆของจริงนะครับ องค์ต่อไปน่าจะเป็นหลวงพ่ออิ่มนะพี่ๆเป็นนาคปกหลวงพ่ออิ่มวัดบัวเขานะพี่ๆอยู่ในเลื่อมเก่าเดิมๆเลยนะครับผมนี่อันนี้ไม่แพงนะพี่ๆผมขอแค่700พอนะครับนี่ท่านใดชอบก็ลองสอบถามมานะครับเนื้อหาทองเหลืองนี่ดูง่ายมากๆเลยนะครับแค่ค่าเลื่อมก็เป็นร้อยได้นะพี่ๆนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่จะมีเลขหนึ่งอยู่ใต้ก้นนะครับผมและองค์ต่อไปนะครับเป็น อันนี้เป็นชิ้นเขียวนะพี่ๆนี่เป็นชิ้นเขียวเป็นพระอุปคุตชิ้นเขียวโบราณอันนี้ดูง่ายมากๆเลยนะพี่ๆไข ปานมีปานขึ้นหน่อยๆนะครับผมนี่อันนี้เอาแค่500นะครับผมและอันนี้ขุนแผนนะครับแต่เสียดายหักนะพี่ๆขุนแผนแบบเนื้อเก่ามากเลยนะครับตัวเรือนเป็นเงินโบราณนะครับผมนี่ แค่ค่าเงินแบบความคลาสสิกก็โอ้โหถูกแล้วนะอันนี้ก็เอา500พอนะพี่ๆนี่แค่เงินก็ซื้อไม่ได้เลยนะพี่ๆซื้อความคลาสสิกนะครับซื้องานโบราณไว้ดูนะครับผมนี่และได้พุทธคุณนะครับถึงจะหักแต่ก็พุทธคุณไม่เสื่อมนะครับพี่ไม่เสื่อมคลายนะครับผมถือว่าเป็นพระเครื่องเก่าๆแบบโบราณนะครับสมัยก่อนใช้นะอันนี้เป็นพระธาตุพนมนะครับอันนี้เอา200พอนะครับนี่เป็นพิมพ์เล็กนะครับจะมีพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่พระอาจารย์ฟั่นนะครับปลุกเสกและอันนี้พระบูชานะพี่ๆตั้งหน้ารถหลวงพ่อสวัยนะพี่ๆถือว่าหายากมากๆเลยวัดปีดารามนะครับผมเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับดูง่ายผิวหิ่งๆนะครับอันนี้เอา700นะครับผมท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันกันไปนะครับผมองค์ต่อไปนะครับพี่ๆก็จะเป็นพระนางขวักเก่าเอาแค่300พอนี้อันนี้เก่าจริงนะพี่ๆอันนี้เนื้อแบบโอ้โหแบบเนื้อว่านหลวงปู่ทวดเลยนะพี่ๆพวกวัดปราสาทพวกอะไรนะครับผมนี่ท่านใดชอบนะครับพระนางขวักโบราณเก่าๆเข้มขลังมากๆ300นะครับผมและอันนี้นะครับหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อเพี้ยน2องค์เอาแค่300พอนะพี่อีกองค์หนึ่งเป็นกฐินซองเดิมอีกองค์หนึ่งเป็นรูปหล่อปั๊ม50กฐินเหมือนกันนะครับผมเอา300 2องค์นะครับผมเบาๆเลยนะพี่ๆองค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อรวยนะครับวัดตะโกอันนี้ไม่แน่ใจนะพี่ๆเป็นหน้ากากทองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามีสร้างมาหรือเปล่าแต่เจ้าของเรื่องไว้ยังดีนะครับผมนี่แต่มันเหมือนเป็นหน้ากากแล้วก็เป็นทองนะครับผมก็ไม่ได้แกะเช็คนะครับปี 2555 นี่อันนี้เป็นเหรียญสวยมากๆมีโค้ดตอกนะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะพี่ๆนี่ เดี๋ยวซูมให้ดูดีกว่าแต่ไม่น่าจะใช่เนาะพี่ๆเนาะแต่คล้ายๆเหมือนกันนะครับนี่ เอาเป็นว่าผมขายเป็นเนื้อธรรมดาแล้วกันนะครับพี่ๆท่านใดชอบครับมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับผมแล้วก็วันนี้แบ่งราคาพิเศษเลยนี่สวยมากๆได้มีหนึ่งเหรียญนะครับพระพุทธสิหิงค์นะครับจอมพลป.พิบูลสงครามปลุกเสก249กว่าโอ้อันนี้งานปลุกเสกพิธีใหญ่นะพี่ๆเกจิแบบดังๆนะครับปลุกเสกทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับจะมีทองแดงรมดำนะพี่ๆแล้วก็ ผิวไฟอันนี้ผิวไฟสวยมากๆเลยนะพี่ๆอันนี้เอาแค่ เอา400พอนะครับพี่ๆแล้วก็หลวงพ่อจวนปกติเราจะเจอลมดำอันนี้เป็นผิวไฟหายากมากๆเป็นเหรียญ5รอบนะครับหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มตัวจริงนี่ผิวไฟแดงเลยนะพี่ๆนี่ดูง่ายมากๆปี1น่าจะประมาณ18นะพี่ๆอันนี้เป็นเหรียญหายากหลวงพ่อจวนในใบหน้าสวยงามมากๆเลยนะครับผมดูง่ายนะครับเนี่ยลงกล้องแบบพระแท้ๆกล้าลงกล้องให้ดูเลยนะพี่ๆนี่ตัวตัดก็จบเลยนะครับยุค 2501 กว่าๆตัวตัดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่โอ้โหปิ้นๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบนะครับหลวงพ่อจวนท่านเป็นเกจิดังจริงนะพี่ๆของสิงห์บุรีนะครับผมก็ชอบไปกราบท่านประจำนะครับถือว่าเป็นเกจิที่แบบ เข้มขลังนะครับอยู่ในยุคพวกหลวงพ่อแพรหลวงพ่อจวนหลวงพ่อฟุ้งวัดสะเดาหลวงพ่อเชนวัดสิงห์อย่างเงี้ยโอ้โหสุดยอดนะครับอันนี้เป็นเหรียญเงินนะพี่ๆอันนี้เป็นเหรียญเงินเนี่ยอันนี้เงินลงยานะครับเป็นเหรียญพระครูอนุวัฒน์สานุกิจปี19เป็นเนื้อเงินเลยนะพี่ๆเป็นเงินลงยานะครับนี่สวยมากๆเลยวัดบ้านนานะพี่ฉะเชิงเทรานะครับผมอันนี้เอา600พอนะพี่ๆอันนี้เอา600เหรียญเดิมๆดีนะดูง่ายมากๆนะครับผมองค์สุดท้ายของเรานะครับนี่อันนี้แชมป์จริงนะครับพี่ๆอยู่ในพลาสติกเก่าหลวงพ่อหิน หลวงพ่อหินนะครับวัดศรีมงคลนะครับเป็นพระจังหวัดชัยนาทสัพยากระไหลทองเปียกๆเดิมๆเลยนะครับอันนี้เป็น1กว่านะพี่ๆ1กว่าหรือ0กว่านะครับนี่จะถ่ายยากนิดนึงพระอยู่ในพลาสติกโบราณนะครับเป็นหลวงพ่อพรหมนะครับปลุกเสกหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปลุกเสกและเกจิอีกมากมายนะพี่ๆนี่ถือว่าเป็นเหรียญหายากนะครับเหรียญหลวงพ่อหินด้านหลังก็จะเป็นยัน5ดูง่ายมากๆเลยนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางนะครับห้ามพลาดนะครับกับพระแท้พระบ้านมีมุมแบ่งปันกันไปศึกษาแบ่งปันกันนะครับท่านได้พระได้ มีความสุขผมก็รู้สึกดีใจนะครับผมยังไงนะครับพี่ๆก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนทุกๆวันนะครับผมท่านใดชอบองค์ไหนนะครับก็ทักไลน์เข้ามาหรือโทรมาได้เหมือนเช่นเคยนะครับผมยังไงนะครับผมก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ